สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะเป็น decklist ของ Buddyfight สายเอสเวิร์ของ Star Dragon World สาย แจ็คไนท์ นะครับผม โอเค เรามาดู buddy กันก่อนเลย เอฟเฟกของมันครับนำการ์ดจากช่อง drop หนึ่งใบเข้า soul การ์ดนี้จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดนี้สร้างความเสียหายสามารถคู่แข่งได้ทำลาย monster หนึ่งใบและมี overturn ครับในระหว่าง turn คู่แข่ง สามารถถอด soul การ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ยกเลิกความสามารถการ์ดที่คู่แข่งใช้ไปนะ โอเค เรามาดูที่ monster เผ่านีโอดราก้อนก่อนนะ ใส่ร่าง buddy ไว้สี่ใบ แล้วก็ใส่ร่างมังกรวรชนแจ็คไนท์หนึ่งใบครับนำการ์ดนี้วางทับ monster หนึ่งใบ เป็นนีโอดราก้อนหรือดราก้อนอาร์ก็ได้นะครับ ดูการ์ดใบบนสุดครับ แล้วก็เอาเข้า soul หรือขึ้นมือได้ ใส่ไว้ใบเดียวพอ แล้วก็แจ็คไนท์โซเลเตอร์ครับ ความเสียหายที่ได้รับจาก skill เอ้ย ความเสียหายจากการต่อสู้ จะถูกลดลง 2 แล้วก็ soul ของทุกใบไม่สามารถถูกถอดได้แจ็คไนท์กาแล็กซี่วิงครับ ใส่ไว้2ใบ เอฟเฟกคือบอกว่าเอาคร่าวๆนะ call cost เหมือนกับใบนี้ skill ก็คือ Galaxy Wing ครับ call monster ที่มีคำว่าแจ็คไนท์จาก drop zone หนึ่งใบ โดยจ่าย call cost ใช้ความในความสามารถในแต่ละครั้งคือตีไปแล้วก็เอาลงมาทับเพื่อตีอีกรอบนั่นเอง โอเคครับสองใบพอ และต่อไปครับใบใหม่เป็น Star Dragoner E Dimension call cost ของ Neo Dragon จะลดลงหนึ่งจากบนมือนะ แล้วมีอีก skill นึงคือ Erosion Break Erosion Net เหรอ เมื่อมีการ์ดเข้า soul การ์ดนี้สู่ Neo Dragon จั่วการ์ดหนึ่งใบ Eresonian เออ อ่านในกล้องอ่านไม่เห็นนะ โอเคเป็นแจ็คไนท์ SD ครับ เมื่อการ์ดนี้ลงสนามโม่สามเอา monster หนึ่งใบขึ้นมือ Star Dragoner Astro Beacon เมื่อเริ่มต้น attack phase ครับ เอามือหนึ่งใบเข้า soul monster หนึ่งตัวจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ V Galaxy Quantum Ruler ใช้ได้แต่ละครั้ง เมื่อการ์ดนี้ลงสนามแล้วมี monster ที่มี soul หนึ่งใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค monster มีทั้งหมด 3 6 8 10 14 ใบนะครับ ไม่รวม buddy กับ flag นะ โอเค ต่อไปเป็น monster เผ่าดราก้อนนามั่งใส่ใบนี้ไว้สามครับ J Galaxian ถ้าอยู่ใน soul monster มาจากของแจ็คไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็ถ้าอยู่ใน soul ของแจ็คบวกคีหนึ่งโอเค ใบนี้ก็ ถ้าอยู่ใน soul นีโอดราก้อนการนั้นรับ power บวก3,000แล้วก็ได้รับ1คีแล้วก็บวกอีก penetrate สายนี้เป็นสายบ้าพลังนะครับผม แล้วก็มีเจเนเตอร์ครับ ถ้าอยู่ใน soul แจ็คไนท์บวกอีกหนึ่งคี ใบนี้ ถ้าอยู่ใน soul ของนิวดากอนบวก2,000และบวกหนึ่งคีครับ ถ้าใครมีใบนี้สี่ใบเอาใบนี้ออกแล้วใบนี้ไปใส่ใบนี้นะครับ แต่ผมมีแค่สามผมเลยใส่ใบนี้มาแทน โอเค Dragon Arm บวกคีก็มีประมาณ9ใบ ใบนี้เป็นใบใหม่นะครับผม แจ็คอาร์มเจอาร์เซโน ถ้าการนี้อยู่ใน soul แจ็คไนท์ครับ ได้รับ move กับ penetrate ดากเนอาริเมอร์ อะไรวะเนี่ย ดากเนอร์ อาริเมอร์อาริฟ เมื่อการโจมตีของแจ็คไนท์อันนี้ชื่อการ์ดที่มีการ์ดในอยู่ใน soul ถูกยกเลิก การนั้น double attack ครับผม ใช้ได้ turn ละครั้ง ชื่อแปลกนะ ต่อไป Dragon Arm Charger Clearing Charge เมื่อการนี้ถูกเข้า soul นีโอดากอนจ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ turn ละครั้งครับ แล้วใบนี้ Dragon Arm Vigor Double อะไรวะ Double Arm Beat เมื่อการ์ดนี้ถูก ที่อยู่ใน soul นีโอดากอนถูกนำลง drop zone สามารถชาร์จสอง gauge ใช้ turn ละครั้ง มีใบเดียวต้องใช้ได้แค่ turn ละครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อการนี้ก็สู่สนามหากมีดากอน นีโอดากอนที่มี soul หนึ่งใบหรือมากกว่าชาร์จหนึ่ง gauge และถ้ามีการ์ดนี้อยู่ใน soul ของนีโอดากอนนะครับเคาน์เตอร์ เพื่อครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเรารับความเสียหาย สามารถถอดใบนี้แล้ว ความเสียหายจะกลายเป็นศูนย์ ลดลงเหลือศูนย์ Dragon Arm มีทั้งหมด Dragon Arm นะครับ9 12 15 ใบ เยอะกว่าแจ็คอีกครับผมเยอะกว่านีโอดากอนอีกนะ ต่อไปเป็น item นะครับ item ผมใส่แค่สี่ใบพอ ใส่เป็น Dragon Force ร่างแห่งความยุติธรรม ใบนี้จ่ายสอง gauge ถ้า มีแจ็คที่มี Dragon Arm สองใบหรือมากกว่าสามารถปลดปล่อยได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอพลังชีวิตต่ำกว่า6โอเค แล้วมี skill ครับ เมื่อการ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายการ์ดนี้ไม่ถูกนำขึ้นมือและสมารถของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก ในระหว่าง attack phase monster ทุกใบไม่สามารถของคู่แข่งไม่สามารถ move ได้ จากนั้นหากเรามีนีโอดากอนบนสนาม แล้วเราไม่มีช่องกลางยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบบนสนามครับ โอเคครับผม ต่อไป J Starling จ่ายหนึ่ง gauge กำลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับผม มาโฟกัสอีก เมื่อการเล่นโจมตี เราสามารถนำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้า soul และชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ โอเค ใส่ไว้สองใบพอครับเพราะที่ไปอยู่กับ Dragon Arm หมดแล้วนะ โอเค ต่อไปเป็นเวทมนต์ครับ Star Jack Repair ใส่สองใบครับ รายการนี้ turn ละครั้ง แล้วเรามีแจ็คไนท์บนสนาม เอาการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบเข้า soul และชาร์จหนึ่ง gauge ใบนี้ Speed Beaver ใช้ turn ละครั้งเหมือนกันถอด soul หนึ่งใบ จากบนสนามเราแล้วรับชีวิตหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดสองใบครับ ใส่ไว้สามใบพอ ต่อไปนี้ Star a l i b i n o จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยและใช้ความสามารถหนึ่งอย่างครับนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge สองใบ หรือนำการ์ดจากช่อง drop หนึ่งใบเข้า soul monster แล้วใบนี้ครับ Jack Arm Docking รายการนี้เมื่อเราไม่มี monster ช่องกลางจากใน gauge ยกเลิกการโจมตีและนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul ของ Neo Dragon ใส่ไว้สามใบ แล้วก็ใบใหม่ครับ Jupiter Barrier ใส่ไว้สามใบครับ skill บอกว่า รายการนี้ได้เมื่อสมาชิกของเราถูกโจมตีเท่านั้นเคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตี เราสามารถถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดบนสนามเราเพื่อ นำใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge และได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบ เวทมนต์มีทั้งหมด3 6 8 11 13ใบครับผม ต่อไปเป็น Impact ครับ Impact ใส่ไว้4ใบ โอเคครับ ใบแรกเป็น ปุ๊บใบใหม่เลย Shining Punisher ครับ รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่า โดยที่คู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้น call cost ถอด soul หนึ่งใบจาก monster และจ่าย3 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 5 หน่วย การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ และความเสียหายจากการ์ดนี้อ้าว มันจำได้โฟกัสเฉยเลย ไกลไปอ่ะ ฟืบ ช่างมันนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง อึ๊บไม่สามารถถูกยกเลิกได้ และหากพลังชีวิตคู่แข่งกลายเป็นศูนย์ด้วยความสามารถนี้ พลังชีวิตคู่แข่งจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ใส่ไว้ใบเดียวครับ Impact ผม4ใบไม่เหมือนกันเลยนะ ต่อไปใบนี้ครับ Jack Knight World Rolling นำการ์ดนี้วางทับ monster ที่มีคำแจ็คไนท์และจ่าย2 gauge เคาน์เตอร์ครับ เลือก monster หนึ่งใบที่มีคำว่าแจ็คไนท์ที่มีอยู่โซนการ์ดนี้การ์ดนี้รับความสามารถของการ์ดที่เลือกจบ turn ใช้ turn ละครั้งเท่านั้นนะ โอเค ต่อไปเป็น Galactical Punisher ครับ จ่าย3 gauge นำการ์ดนี้วางทับ Neo Dragon เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำ drop zone ไม่เกินหนึ่งใบเข้า soul การ์ดนี้ หากการ์ดนี้โจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่ง โดยที่ไม่ใช่เรื่อง attack คนการ์ดนี้สามารถถูกลงได้ โอเคครับ ต่อไป ใบนี้เป็นใบที่ทำ damage ได้เยอะสุดของผมเลยนะ ผมคิดว่า จ่าย3 gauge เหมือนกันเลยครับ call cost เหมือนกันแล้วก็นำหนึ่งใบเข้า soul แต่ใบนี้มีแค่2 cri แต่มีเอฟเฟกต์นี่ครับเมื่อจบการต่อสู้การโจมตีถอดดาวนามสามใบจากการนี้แล้วสร้างความเสียหายคู่แข่งตามจำนวนการ์ดที่ถอดไป ก็จะบวกคีย์ไปก็ถอดอีก3กลายเป็นใบที่ยิงได้เยอะสุด แต่ต้องเสีย soul โอเคครับ ทั้งหมดก็มี50ใบนะครับ โอเคครับ จบไปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม